ผมมีเกมมาเล่น เกมนี้เนี่ยไอ้ใครเฉลย
ฮะ ฮะ
เป็นเกมที่จะใช้ความสามารถ
ฮะ
จากคนที่ชอบเพลงเยอะอย่างคุณ
ได้ครับ
ผมจะเปิดภาพให้คุณดู แล้วคุณทาย นี่เป็นภาพที่ generate โดย AI
เฮ้ย
Artificial Intelligence มา เพลงนี้คือเพลงอะไรของศิลปินคนไหน นี่
พริกขี้หนู
เฮ้ย
ของพี่เบิร์ดธงชัยครับ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะพริกขี้หนูจริงด้วยครับ งงไปเลย
บุคคลคนนี้คือใครอ่ะ
น้อง <laughs> คือน้องครีเอทีฟรายการของเราครับ
แล้วพี่มีแบบ มานั่งนี่มา
นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา คนนี้คือจอร์ดี้หนุ่มใต้
ผมกรีดยางอยู่ใต้อะไม่ปลอดภัย
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
มาขับวินมอเตอร์ไซค์
มาทำ Katanyu Tonight ที่นี่
อ๋อ นี่คือในห้องนี้คือหยิบใครมาได้หมดเลยใช่ไหม
หยิบได้หมด
หยิบใครมาได้หมดเลยใช่ไหม
คุณหยิบได้หยิบยกเว้นตากล้องให้เขาถ่ายให้หน่อย
อ๋อ โอเคถือว่าแบบมีเซนส์
อ่ะคุณจะให้เขามีตัวช่วยไหมว่ามันหมายถึงอะไร
ให้ผมไปไหมคำนี้สองพยางค์
เฮ้ยสองพยางค์จริงด้วย อ่ะคุณลองดูคุณลองดูคุณลองดูชัดๆ เฮ้ยพวกคุณรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โห
สายตาคุณเก่งนะ
มากรีดยางไหม มันต้องมีคำว่าใต้ใช่ไหม
คำตอบมันอยู่ในประโยคนั้น มากรีดยางกันไหม ผมชวนพี่อ่ะ
มันเป็นคำตอบอยู่นี้เหรอ
อยู่ในนี้เลย มากรีดยางกันไหม
นี่ผมทำอย่างนี้นะผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้
กีดกันเหรอ
จะ
โอ้โห โอ้โหไม่ได้พี่แย่เลยอ่ะ
ขอบคุณหนุ่มใต้จอดีครับผม อีกสามรูปอีกสามรูป
โอ้โห ขอบคุณมาก
อีกสามรูปอีกสามรูปนะอันนี้ มันมีกี่อัน
สอง
สองเป็นหนึ่งเขาเรียกว่า
คู่กัด
ถูกต้องครับ
ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว ไข่ดาวเวลาสั่งกะเพราแล้วสั่งไข่ดาวต้องบอกเขาว่า กะเพราไข่ดาวไง
โคตรพิเศษ
<laughs> เฮ้ยโคตรพิเศษถูกต้อง
โคตรพิเศษโอ้
อันสุดท้าย
ก้าวไก่
ใช่ <laughs> บิลกิ้งครับ ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยเห็นใครเก่งเท่านี้มาก่อนเลย
โอ้โห
เพราะว่าเกมนี้ก็เพิ่งเล่น
ฮะ
Katanyu Tonight.